โอเคนะครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กับวันฉลองไซยาเดย์ 18 มีนาคมนะครับของปีนี้เป็นโกคูซูเปอร์ไซยา God ที่เราได้พูดคุยกันไปตั้ง 2 คลิปที่แล้วนะครับก็ตอนนี้ตู้มาแล้วนะครับ ตู้ไม่มีโปรโมชั่นนะ เปิดแล้วเปิดเลยเสียแล้วเสียเลยหมดเพชรแล้วก็หมดเลยนะดังนั้นใครจะเปิดก็คิดดูดีๆนะครับผมเพราะว่าการที่ว่าตู้ไม่มีโปรโมชั่นเนี่ยเราเปิดแป๊บเดียวมันก็หมดเพชรแล้วพอเราเปิดไม่ได้แล้ว มันจะทำใจยาก ผมบอกแล้วว่าตู้ไซยาเดย์เนี่ยผมเจ็บมา 2 ปีซ้อนแล้ว ไอ้บูลลี่กับมาจินเบต้าเนี่ยผมเสียไป 300 เพชร มันไม่ออกเลยเพราะว่ามันไม่มีโปรโมชั่นอะไรเลยไงดังนั้นเนี่ยก็ต้อง เวลาจะเปิดนะครับคิดดีๆนะครับเพราะว่า หน้าตู้ก็ดูโอเคนะผมว่า คืออย่างตัว 2 ตัวใหม่ดีมากเลยเบต้านี่ดีมากนะเบต้าเหมือนเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวโดคังเฟสที่รองลงมาจากโกคูนิดนึงอ่ะเป็นตัวข้างตู้ที่ดีมากๆเลย แล้วก็มีเบทังนะครับเบทังในกลับมาครั้งแรกของเซิร์ฟเวอร์เราและเซิร์ฟญี่ปุ่นเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยกลับมาเร็วมากมาจินเบต้านะครับโบลี่รวมตัวไซเดย์แล้วก็ <laughs> Double Sunday ลาดิสนะผมบอกเลยว่าใครรอพี่เทพคนนี้อยู่เนี่ยจริงๆควรเปิดนะครับถ้าคุณอยากจะเปิดกาชาแล้วคุณกำลังลังเลใจอยู่ว่า มันจะได้หรือไม่ได้จะเปิดได้ไหมตู้คุ้มหรือไม่คุ้มให้คุณมามองหน้าเขานะครับคุณมาเลื่อนมาเนี่ยคุณเลื่อนดูแถบแบนเนอร์คุณเจอลาดิสปุ๊บคุณอยากเปิดเลยเนี่ยเจอหน้าเขาปุ๊บเสียเพชรแน่นอนนะครับแล้วก็มีบาดักฟ้าอันนี้ก็คาดกันว่าอาจจะได้ ECA ในปีหน้า <laughs> ในปีหน้าไม่ก็ปีนี้แต่ปีนี้ไม่น่าใช่นะมันเป็นธีมภาค God ใช่ปะล่ะนะครับไอเบต้าแปลงร่างก็ไม่รู้จะได้ EC หรือเปล่านะเบต้าเซสดีแล้วก็โกคูนาเมกนะครับหมดแล้ว ก็หน้าตาแต่ละตัวก็มันก็ดูโอเคนะพูดถึงแล้วแบบว่าคนที่แบบว่า เพิ่งเริ่มเล่นอะไรเงี้ยมันก็ได้อยู่นะ แต่แบบมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะไม่ได้ดีเท่าพวกตู้กาชาใหญ่ๆอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นกาชาที่ระดับกลางๆผมว่าซึ่งผมจะตั้งงบไว้สัก350เพชรละกันถ้าเปิดไม่ได้ก็เราไปแลกเบทังนะครับแลกเบทังเสร็จปุ๊บผมก็หนีเลยนะแต่ต้องเปิดกาชาก่อนนะเพราะถ้าเกิดผมเปิดได้เบทังเนี่ยผมก็จะได้ไม่ต้องมาแลกไงนะครับมาลองดูกันว่าผมจะได้เบทังหรือเปล่าหรือว่าผมจะได้แลกแล้วก็ผมจะได้โกคูก็โตใหม่ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยกับกาชาไซยาเดย์ปีนี้ซูเปอร์ไซยาก็อสลาขอดูท่าไม้ตายได้ปะ รู้สึกว่าตอนเราดูในดกคังนานี่ภาพแม่งสวยมากเลยนะท่าไม้ตายร่างก๊อตเนี่ย ขอดูเห็นเป็นบุญตาหน่อยดิ ไหน ออร่าสวยจริง แต่พอดูแบบคูณ2มันดูเร็วไป <laughs> ดูไม่ทัน ดูแบบท่าไม้ตายแบบคูณ1ปกตินี่คือมันดูสวยมากเลยฮะ นะโอเค นะก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเปิดเลยกับมันติแรกนะครับทุกคนขอให้พลังแห่งความโชคดีจงสถิตอยู่กับท่านอย่าเกลือกันทุกคนขอให้ทุกคนได้เร็วๆแล้วก็ไปเลยครับมันตีแรกมา50เพชรที่เราเก็บมาเสียไปแล้ว1 เจ้าสึเบเกต้าเบเกต้าบินมามีลุ้นอยู่ฮะ เบเกต้าเอ๋ย จงขานเสียงนั่นซะโอ้ my number one อ่ะขานเสียงนั้นได้ไหม ฮะ ฟังเสียงครับ เฮ้ยคูเดโอวาริดะ แต่ว่าไม่ฟิวชั่นนะแต่ว่ามันโอวาริดะแสดงว่าได้หน้าตู้นะครับ ไม่ฟิวชั่นแต่ได้หน้าตู้แน่นอน งงไหมไซยะ3หน้าตู้ตัวอะไร <laughs> มันน่ะ ผมตอนนี้ผมมีภาพในหัวขึ้นมาแบบเป็น Dark Presence อะ ลาดิสแน่เลยแม่งยืนเช็ดปากแน่เลยว่ะ ลาดิสพี่ชายที่แสนดี พี่ชายบาดักโอ้โหคุณพ่อมานะครับไม่ใช่พี่ชายแต่ว่าพ่อมันมาโอเคก็ผมยังไม่ลุ้งนะเอามาก็โอเคผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วกับบาดักนะครับรอให้มันเก่งในอนาคตก็น่าจะดูดีขึ้นนั่นแหละสำหรับบาดักโดคังเฟสตัวเมื่อกี้ หมดยัง น่าจะหมดแล้วแหละ ได้บาดักมาตัวหนึ่งอุ้ยแล้วก็ทั้งฟ้านี่ผม มีแค่2ตัว โอเคปลดทางได้ปลดทางเพิ่ม มันตีแรกก็ได้ด็อกคังเฟสอยู่นะ แต่ได้เป็นตัวเก่าแค่นั้นเอง คือตัวเก่ามันอยู่ในกาชาเยอะไงไม่ใช่อะไรอ่ะ จะมาลุ้นไอตัวใหม่3ตัวแรกมันก็แบบต้องใช้มันต้องดวงในดวงนะมาครับมันตีที่2ไป โกคูก็อตลงมาพลังของซูเปอร์ไซยาก็อตน่ะ แดงๆสีแดงๆทั้ง เบต้าบินมาอีกแล้วครับรอบนี้จะฟิลหรือเปล่า ต้องฟังเสียงอีกที ต้องเปิดฟังเสียงทุกครั้งนะครับเวลาเบต้าบินผ่าน เหมือนจะไม่ฟิลนะทุกคนหรือเปล่าไม่ฟิลจริงฮะไปแล้ว ซึ่งถ้าไม่ฟิลอย่างนี้ก็ไม่น่าจะได้อะไรดูจากทรงแล้ว ตอนเลื่อนลงแล้วเป็นอักษรสีรุ้งนี่คือลุ้นจะฟิลเหมือนกันแต่ไม่ฟิลอ่ะ มันมีสัมผัสที่แบบว่าบางทีแม่งก็แบบเหมือนจะฟิลแต่แม่งก็ไม่ฟิล บางทีแม่งเหมือนจะไม่ฟิลแม่งก็ฟิวชั่นเฉยเลยฮะ super trash โอเคยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีครับแค่2 multi นี่เป็นเรื่องปกติต่อไป150เพชรแล้วครับ multi ที่3ของเราไปต่อ ผมตั้งงบไว้350นะ จะออกมาแต่โดยดีหรือเปล่าคุณโกคูครับ multi ที่3ของเรา อยากเห็นแบบโผล่มาเป็นมิติโรเซ่มากเลยเบเกต้าบินมาทุกรอบเลยวะ ไม่เคยเว้นสักรอบหนึ่งเลยแบบเว้นให้เป็นแบบแอนิเมชันแบบ combo ก็ได้นี่แม่งบินมาทุกรอบลูกกูต้องมานั่งลุ้นทุกรอบว่าเบเกต้าจะฟิลหรือเปล่า อีกแล้วอ่ะพลังขึ้นเต่าธรรมดาอีกแล้วอ่ะ มันไม่ฟิวชั่นน่ะ <laughs> ทุกคนแย่แล้ว อาการไม่ดีอีกแล้วเบเกต้าบินมา ไม่ฟิวชั่นกับเราเลย ไปกอครับดูส่งนี้ไม่น่าจะมีอะไรออกแน่นอนผมให้เลย 100% ไปคูหังนั่นไง โอเคกูว่าเดี๋ยวกูได้แลกเบทังแน่ อีก3 multi นะอีก3 multi 3 multi 4 multi ได้ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดกคังเฟสอีกอะผมจะหยุดที่300เพชรแล้วผมจะไม่ไปเกินแบบ350เพชรแล้วไม่ไหว ถ้ายังไม่ออกดกคังเฟสอีกนะผมจะหยุดแล้วนะครับเต็มที่300เพชรพออันนี้200เพชร มันตีสี่ครับไป โอเคสักทีหนึ่งนั่นแหละ perfect นะครับ เทจินทางเจ้าสื่อย้ำฉา ช่วยให้เราได้ตัวของซูเปอร์ไซยาก็อดทีได้ไหม พลังของชาวโลก มาครับตัวอะไรกระจกแตก2ทีอยู่แล้วแหละใช่ไหม2ทีครับผม โกคูซูเปอร์ไซยาก็อดเฮ้ยท่านวิสมาท่านวิสมาเขาจะบอกเอ่ยแล้วหรือเปล่า ท่านวิสมาแล้วนะเดี๋ยวฉันจะโชว์พลังของเทพเจ้าให้ดู มาพลังของเทพเจ้า พลังของเทพเจ้าซูเปอร์ไซยาก็อด ซูเปอร์ไซยาจิงก๊อก ซูเปอร์ไซยาก๊อกซูเปอร์ไซยาอะไรวะซูเปอร์ไซยาก็อด ก็อดจริงวะ กูว่าแล้วมันต้องมา คือพ่อมาแล้วอ่ะถ้าพี่จะไม่มามันก็แปลกไง พ่อมาพี่มาให้เหลือแค่มันแล้วนะเหลือแค่ลูกอะเหลือแค่ตัวลูกเองแล้วนะ กูว่าแล้ว Dark Presence มันทำงานโอ้โหมีแถมให้ด้วยนะเป็นร่าง SR นะ Dark Presence ทำงานจริงครับ ภาพแม่งยืนเช็ดปากมาแต่ไกลเลยตัวที่ดีที่สุดในเกม โกคูสีเหลือง สีเหลืองเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละร่างโอเค แล้วเหลือ540เพชรแล้วเปิดอีก2มันติคือผมเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าผมไม่ได้โลกคังเฟสผมจะอยู่ที่300เพชรแต่นี่ผมได้แล้วไงแต่แม่งได้เป็นลาดิสไงประเด็นน่ะ เอาเบทังไหมก็ได้นะแบบผมจะได้ไม่ต้องมาแลกอ่ะไม่ต้องได้ตัวใหม่ได้ขอแค่เบทังมาก็ได้ ให้มันเปิดแบบคุ้มๆหน่อย รอบนี้เบต้าบินมาอีกแล้วไม่อยากให้บินมาเลยคือบินมาผมจำภาพจำที่ว่ามันไม่ยอมฟิลตลอดเลย รอบนี้ฟิลแน่นอน อ้าวไม่ฟิลแต่ว่าพูดโอริดะมันพูดโอริดะนะมันได้หน้าตู้นะครับแต่มันไม่เคยฟิลกับผมเลยมันไม่เคยฟิลอะไรเลย feeling good อะไรไม่เคยมีเลยมีแต่ฟิลไฟบ้านไฟเปิดไฟดับเนี่ยแม่ง มาทุกรอบจะได้โต๊ะคังเฟสหรือไม่ได้มันก็ไม่ยอมฟิลทั้งนั้นนะครับ เบต้านี่ขี้งอนนะเบต้านี่ซึนเดเล่อยู่แล้วครับ เบต้า นายจะช่วยให้เราได้ซูเปอร์ไซยาก็อดหรือเปล่า ถึงแม้นายจะไม่ฟิวชั่นก็ตาม ซูเปอร์ไซยาก็อด ซูเปอร์ไซยาก็อดโกคู ซูเปอร์ไซยาก็อด ซูเปอร์ไซยาก็อด <laughs> เยอะซูเปอร์ไซยาก็อด ซุปเปอร์ไซยา God ซุปเปอร์ไซยา God ซุปเปอร์ไซยา God ออกตัวสุดท้ายเฮ้ยซุปเปอร์ไซยา God เบทังในที่สุด ผมก็ได้สักทีกับเบทัง LR ผมไม่ต้องแลกแล้ววู้ฮู้ โอเคไม่ต้องแลกอย่างน้อยก็ยังดีที่ยังไม่ได้แลกไม่ต้องเสียเพชรแลกโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปอีกมันติดสุดท้ายด้วยกันสำหรับกาชานี้เริ่มอันนี้เริ่มมากลิ่นคุมแล้วอันนี้คือคุมแล้วได้เบทังคุมแล้ว คุมแล้วครับอันนี้คุมแล้ว มันติดสุดท้ายนะครับผมว่าเราต้องทำพิธีกรรม ถ้าแบบว่าอะไรอย่างนี้มันไม่ได้อะมันต้องใช้วิธีตัวช่วยแบบไสยศาสตร์ที่มันรวมพลังแค่เป็นซุปเปอร์ไซยา God โกคูนะครับ และประเด็นก็คือเราต้องใส่ตัวละครที่เป็นสีเหมือนกันนะไม่งั้นไม่ได้นะสูตรผมอะ เนี่ยใส่ไปครับวีเดียวแดงนี่เรียบร้อย ทีนี้แหละทุกคนผมได้แล้ว ดูรวมพลังกันรวมพลังของชาวไซย่าทั้งหมดนะครับ ไป ถึงแม้วิดีโอจะไม่ใช่ชาวไซย่าแต่ว่าวิดีโอกำลังมีปังไงก็เลยนับเหมือนกันนะครับ มันจะมาทำหมุนกงล้อแห่งชะตาดีกว่า ไปหมุน ฮึจุบวิดีโอฮึจุบโกฮังฮึจุบโกเทนทังฮึจุบบีต้า ฟิวชั่นกลายเป็นซูเปอร์ไซยา God โกคูแล้วก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนต้องเปลี่ยนด้วยไม่งั้นไม่เปลี่ยนไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนตัวโกคู God ในมูวี่มาด้วยนะไม่งั้นไม่ได้นะครับฟิวชั่นไปแล้วเมื่อกี้กลายเป็นโกคู God มูวี่นี่ โคตร perfect ผมบอกเลยผมได้แล้ว ผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว เรียบร้อยโกคู God นะครับเห็นไหมเราได้โกคู God นะทีนี้เวลาผมไปเปิดกาชาเนี่ยหลังจากเราทำพิธีกรรมเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะออกโกคู God ให้เรานะครับคุณดู มิติโรเซ่มามิติโรเซ่ ทำไมมันส้มจังวะ ทำไมมิติโรเซ่มันดูส้ม <laughs> เสียเวลาไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอาละ น่าจะจบคลิปประมาณเท่านี้อย่างที่บอกไปครับว่าตู้ไซยาเดย์มันนี่ไม่มีโปรโมชั่นนะมันเปิดมันเจ็บเหมือนกันนะฮะ โอเคลุ้นกระจกแตก2รอบเมื่อกี้โคตรลุ้นเลยนึกว่าจะแตก2รอบซะแล้วไม่ใช่วะ นั่นแหละครับ ตามนั้นฮะ <laughs> หมดคำซีว่าวเลยโกฮัง2มาโอเค อีมันต้องไม่จบแค่นี้หรือวะ ทำไมวะทำไม มันเบรกไม่เคยอยู่เลยอะสุดท้ายนะ นี่ผมทุ่มเพราะว่าผมอยากได้ไงไม่ใช่อะไรเพราะว่าเป็นโกคู God ถ้าเป็นตัวอื่นผมไม่ทุ่มหรอกเว้ย สุดท้ายอันนี้สุดท้ายจริงแล้วได้ไม่ได้ ก็ไม่เปิดแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวจะเสียเพชรเยอะขึ้นไปละมาสุดท้ายจริงนะสุดท้ายนะสุดท้ายนะครับ จงมาเถอะโกคู God รวมพลังชาวไซย่าทั้งหมดกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าโกคู God นั่นเองครับโอ้โห ไม่น่าเปิดต่อเลย โอเค อย่าเปิดเลยอย่า พอได้ละพอได้ละเดี๋ยวมันจะไปไกลเกินกว่านี้แล้วฮะ หยุดสักทีแล้วเราดองเพชรต่อ ไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นเท่าไหร่นะตัวนี้นะครับไม่ถึงขั้นที่ว่าแบบต้องเปิดให้ได้แต่ก็เก่งอ่ะเป็น top TUR เลยก็ว่าได้ ก็เลยอยากได้แต่ว่าผมว่าถ้าเปิดมาได้แค่ตัวเดียวอาจจะยังไม่ได้แบบตีไม่แรงเท่าไหร่นะมันตีคิไม่ได้นอกจากร่างซูเปอร์ไซย่าไง ตามนั้นนะสำหรับซูเปอร์ไซย่า God โกคูในการเปิดกาชาก็ถือว่าได้นะผมเสียประมาณ400ป่ะวะ เกือบ400ป่ะ อย่างน้อยได้เบทังมาก็ยังโอเคนะครับแล้วก็ผมจะได้ไม่ต้องมาเสียเพชรเหรียญแดงแลกด้วยไงจะได้เก็บเหรียญแดงไปแลกตัวอื่นในอนาคตนั่นเองก็เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครเปิดกาชาได้อะไรกันบ้างคอมเมนต์บอกกันได้นะคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปแล้วบ๊ายบายครับผม